สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำทุกท่านมาพบกับรถตักของ XCMG รุ่นแขนยาว LW หนึ่งแปดหก FV เป็นรถตักขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ บุ้งกี หนึ่งจุดหก คิว ใช้ตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็ รถ LW หนึ่งแปดหก คันนี้นะครับ เป็นรถที่ เขานิยมมากๆนะครับ เกี่ยวกับ ตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ ภาคใต้จะเป็นปาล์มนะครับ ภาคเหนือ ภาคอีสานหรือภาคอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นสินค้าทางการเกษตรไม่ว่าข้าวมันสำปะหลัง หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดที่น้ำหนักเบา นะครับ ก็แนะนำได้โทรหาผมเบอร์เดียวจบที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม